โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะจ๊ะ นี่ไง EP ต่อจาก EP เมื่อกี้เลย ซี่ลวดไปซื้อมากล่องละ100นี่ซี่หลังเพราะว่าซี่หลังเนี่ยดุมมันใหญ่ เนี่ย ประมาณนี้ กล่องละ100นี่กล่องละ100ซี่หน้า เนี่ยขอบเนี่ยล้อหลัง มันเป็นของบางไทร เดี๋ยววะ หาแป๊บเอานี่ไง เห็นไหมดุง ยางเพื่อนเพื่อนเพื่อนอย่าไปเบิร์นเล่นนะสัตว์ยาง เตือนใจไว้นะ นี่ดูผมเป็นตัวอย่างดิ เบิร์นจนโดนด่าเลยอะ เนี่ยล้อหน้าที่เปลี่ยนเป็นใส่ล้อเดิมเนี่ย เนี่ยก็ดุง บางไทรไม่ทนเลย เนี่ย ลูกปืนก็มีอยู่แล้ว อันนี้คู่หนึ่ง อันนี้ไม่รวมยางนะ อันนี้ ดุมซี่ลวด แล้วก็ ดุมหลังซี่ลวดนี่เพิ่งไปขึ้นใหม่นะเนี่ยเลยขึ้นใหม่ ซี่ลวดเดิมมันหักซื้อต่อเข้ามาอีกทีหนึ่งเป็นมือสองแต่สภาพตอนแรกใหม่กว่านี้ ไม่ดุ้งไม่อะไรแต่เรามาขี่ไม่ระวังไงเพราะว่า เราลงหลุมโดยไม่ได้เบรกไง มันก็เลยดุ้งเลย เนี่ยซื้อต่อเข้ามา500พร้อมซี่ลวดนะ แล้วก็ดุมด้วยแต่เนี่ยซื้อใหม่ อันนี้ยางก็ซื้อนี่ เนี่ยยางอันนี้ล้อหลังนี่ล้อหน้า เป็น50 117เนี่ย ผมถ้ามันดูช่องผมเนี่ย จะรีวิวของเนี่ย ผมละเอียดนะ เห็นว่าโฟกัสป่าวะ เห็นไหม เห็นปะ โอเคเนี่ย50 117แล้วก็เนี่ยยางเส้นใหม่เส้นนั้น ถ้าไม่เบิร์นเล่นอ่ะมันไม่เป็นไรหรอกไปเบิร์นเล่นไงโดนด่า โดนพี่สาวด่า เนี่ย ยาง60 90 17เส้นละ200กว่าบาทนี่แหละ นี่ขอบล้อเป็นของโยโกสีทอง นะ ว่า นี่ ยังไม่ได้ขึ้นซีไว้เลย นะ ของโยโกเดี๋ยวไปเทียบ เดี๋ยวเราไปเทียบคันนู้นกัน เนี่ยก็ใส่คันนี้แหละ เทียบดูก่อน ไม่รู้ว่าเข้าอ่ะ เก็บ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  อย่าให้ใครรู้อย่าให้ใครรู้คลิปพี่ถ้าพี่สาวมาดูเนี่ยกูว่ากูโดนด่าเนี่ย ก็คำหยาบผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม ขอบเป็นขอบโยโกโล ก็ เดี๋ยวบินรอแป๊บนึงเด้อ ดูพลางๆไปก่อน